สวัสดีครับ ส่งงานนะครับ โตโยต้า ไมตี้เอ็ก อีกหนึ่งคันนะครับ ท่ามกลางสายฝนเลยนะครับคันนี้นะครับล้อใหญ่ๆ ยกสูงมาเลยนะครับ ก็เป็นรถเจ้าของเอามาติดตั้งนะครับ ก็ใช้ไปขายไปด้วย อันนี้คือทีมงานของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างครับ เดี๋ยวลองหมุนพวงมาลัยให้ผมดูหน่อย มือเดียวไม่ต้องติดเครื่องนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้า ยาง 33 นะครับ ล้อใหญ่มากนะครับ เครื่องไม่ได้ติดนะครับ รถคันนี้นะครับค่อนข้างสวยทำมาสวยมากเลยนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยกิ๊บๆเลยนะครับ มี ยกตัวถังนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวยกตัวรองมายางดอกสภาพสวยเลยนะครับ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าเลยนะครับ ติดพวงมาลัยไฟฟ้าจากอู่ของผมไปด้วยนะครับ เจ้าของใหม่นะครับ ซื้อไปไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องการรับประกันผมถึงรถจะเปลี่ยนมือไป แต่ผมยังมีการันตีให้เหมือนเดิมนะครับ ซื้อไปก็เข้ามา ได้นะครับ ถ้าหากว่าสินค้ามีปัญหานะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับมือเดียวก็เลี้ยวได้ครับ ขอโชว์อีกรอบหนึ่งครับ ล้อใหญ่หมุนสบายนะครับเดี๋ยวดูล้อนะครับ เครื่องไม่ต้องติดนะครับ ขอบคุณเจ้าของรถมากนะครับ ให้ขายได้เร็วๆนะครับ คันนี้ใครได้ไปเจ้าของใหม่คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ขอบคุณช่างอ้ำด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ